เรียนสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดยะลาครับ จึงทำให้ฝนที่ตกอย่างหนักในต้นน้ำที่
มิลลิเมตรประมาณ 60 เซนเนี่ยในจุดที่หนักหรือ 800 มิลลิเมตรก็ประมาณ 80 เซนตรงนี้ถ้าหากว่าไม่ได้รับการดูแลช่วยเหลือหรือเตือนภัยกันอย่างเร่งด่วนแล้วเนี่ยความเสียหายมันจะเกิดขึ้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ข้าวของ ที่จะท่วมน้ำหรือต่างๆยกหนีไม่ทัน แต่ว่าถ้าในหน่วยงานราชการเรามีเครื่องมือสื่อสาร หรือว่าร่วมแรงร่วมใจกันไม่ปล่อยปละละเลยเนี่ยมันจะทำให้ ความเสียหาย น้อยลงนะครับในประเด็น